ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ชมทางบ้านได้เรียนรู้นะครับแล้วก่อนสะสมนะครับ ครับกับคลิปที่แล้วมานะครับ ผมนำเสนอจุดจ่ายตังค์วันนะครับ ของวัดพระโคะปีศูนย์หกเนื้อว่านนะครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำจุดจ่ายตังค์อีกวัดหนึ่งนะครับ คือเป็นพระยุคเก่านะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดตานีสโมสรปีศูนย์ห้านะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดวัดตานีสโมสรนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ครับมีอยู่สามพิมพ์นะครับคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพระเครื่องอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านได้ศึกษานะครับ และอยากให้เก็บไว้สะสมนะครับครับถือว่าเป็นพระยุคเก่าที่ท่านอาจารย์ทิมนะครับ และพระเกจิอาจารย์ปลุกเสกอีกร้อยแปดอาจารย์นะครับ สำหรับจุดจ่ายตังค์นะครับ ของวัดตานีสโมสรพิมพ์ใหญ่นี้นะครับ ส่วนผสมของแต่ละองค์ครับจะไม่เหมือนกันนะครับ บางองค์จะผสมว่านเยอะนะครับ พระจะออกแก่ว่านนะครับ คือเนื้อจะร่วนซุยนะครับ อย่างองค์ที่ผมนำเสนอนี่นะครับกดด้วยว่านนะครับ แก่ว่านพระจะร่วนซุยนะครับ จุดจ่ายตังค์สำคัญนะครับ เหมือนกับวัดพระโคะนะครับ ดูที่ลูกแก้วนะครับ บนฝ่ามือของหลวงปู่ทวดนะครับ แต่เป็นลูกแก้วจะเป็นเม็ด ลอยอยู่บนฝ่ามือเลยนะครับ ครับเห็นได้ชัดนะครับ ครับ ของเก๊มีเยอะนะครับ เขาถอดพิมพ์นะครับ ครับ ลูกแก้วจะฝ่อแฟบนะครับ และสำคัญนะครับ เส้นสังกตินะครับ ไม่ว่าเส้นสังกติซอกแขนนะครับ จะเป็นเส้นลึกชัดนะครับ เพราะว่าพระเนื้อว่านเขากดพิมพ์ได้ลึกชัดนะครับ ครับ ของเก๊หลังๆมานะครับ เขาจะเอาแม่แบบจากองค์จริงนะครับ มาถอดแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระจึงตื้นครับ ครับ แลดูจะ หยาบกระด้างนะครับ แข็งกระด้างนะครับ แต่องค์จริงนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ พวกสังกติพวกเส้นอะไรจะนูนชัดเจนนะครับ ครับ ลูกแก้วนะครับ ให้ผู้ชมจำไว้นะครับ เหมือนกับวัดพระโคะเมื่อวานนี้นะครับ ลูกแก้วจะลอยบนฝ่ามือเลยนะครับ ถ้าเราลงด้วยกล้องนะครับ จะเห็นเป็นลูกแก้วเม็ดกลมๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ของวัดตานีสโมสรนะครับ จะเป็น รูปพระพุทธนะครับ คือหลังพระพุทธศรีอริยเมตไตรนะครับ ครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนดอกบัวนะครับ จะกดพิมพ์ได้ลึกชัดเหมือนกับด้านหน้าหลวงปู่ทวดนะครับ ให้ดูพุ่นดอกบัวนะครับ ส่วนผสมขององค์พระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ให้ผู้ชมทางบ้านเข้าใจนะครับ ถ้าผสมว่านเยอะเนื้อจะออกสีดำนะครับ ออกสีดำ ร่วนซุยหยับร่วนซุยนะครับ ถ้าผสมดินเยอะ แต่ก็มีว่านผสมอยู่ครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ จะมีพวกยางว่านนะครับ และเยื่อว่านนะครับ เป็นขุยๆอยู่ครับตามองค์พระนะครับ ถ้าเราส่องด้วยกล้องจะมองเห็นนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่ทวดนะครับ ครับที่หลวงปู่ทวดนะครับ ตามซอกแขนนะครับ ครับ เมื่อเราเห็นส่องด้วยกล้องครับ จะมีขุยว่านนะครับ ขุยว่านคือเป็นเยื่อของว่านนะครับ คือว่านที่เอามาทำมันเป็นเปลือกไม้นะครับ ครับ กดพิมพ์พระนะครับ ครับ อยากให้ผู้ชมจดจำไว้นะครับว่าของเก๊นะครับ ส่วนมากจะไม่ใช่เนื้อว่านนะครับ เขาจะเอาเนื้อพวกดินพวกอะไรมาผสมนะครับ แล้วพระจะผิดพิมพ์นะครับ เนื้อจะออกแก่ด้านๆนะครับ จะไม่ดู นุ่มตาดีเหมือนกับของแท้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเก๊แท้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ศึกษาดีนะครับ เราจะแยกแยะออกนะครับ ว่าของเก๊เป็นยังไงของแท้เป็นยังไงนะครับ ครับจุดจุดจ่ายตังค์สำคัญนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ คือลูกแก้วนะครับ จะลอยเด่นบนฝ่ามือนะครับ พระยิ่งพระตานีสโมสรนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับครับ ยุคเก่าเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เกือบ ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับครับ หาชมได้ยากนะครับครับ ถ้าผู้ชมทางบ้านเจอเจอที่ไหนนะครับ ดูเนื้อหาเปรียบเทียบใส่คลิปผมดูได้นะครับ ของแท้เป็นไงนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ จุดจ่ายตังค์ของวัดตานีสโมสรนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ